ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พบช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสวัสดีสาวก Free Fire เฮ้ยไม่ใช่ Free Fire ดิ Roblox ทุกท่านนะสำหรับใครที่อยากเติม Roblox ฟรีนะไม่ใช่ฟรีหรอกทุกคนประมาณ 1-2 บาทนี่แหละประมาณนี้จะใช้ในการเติม 2 บาทนะทุกคนเพื่อนๆต้องมีเงินใน True Money Wallet ก่อนนะ2 บาทถึงจะสามารถเติม Roblox นี้ได้นะทุกคนมาดูกันนะทุกคนว่าคลิปนี้เราจะสามารถเติมได้จริงหรือเปล่านะทุกคนสำหรับใครที่ได้จริงฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยอย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะตัวนี้นะครับสามารถเติมได้เดือนละครั้งเท่านั้นนะทุกคนสามารถเติมได้เดือนละครั้งเท่านั้นมาดูอัตราการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะทุกคนสำหรับการเติมสำหรับใครที่จะทำการเติมนะสำหรับใครที่เป็นสาวก Roblox ทุกท่านนะสำหรับใครที่ทำการเติม Robux นะมาดูกันว่าเราจะสามารถเติมได้เท่าไหร่กันบ้างนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีมองดูทางนี้ได้ไม่เกิน 5 บาทเราทุกคนสามารถทำการเติมได้แน่นอนนะมาดูกันว่าจะสามารถเติมได้เท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปทำการเติมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะทุกคนว่าอัตราการแลกเปลี่ยนของ Robux จะเป็นเท่าไหร่ทุกคนมาดูกันนะก่อนอื่นให้เพื่อนๆกดมาที่หน้า home หรือหน้าหลักของ Roblox กันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเช็ค Robux กันก่อนนะว่าเราจะสามารถเติมได้เท่าไหร่กันนะทุกคนนี่ตรงนี้นะทุกคนการเติมนะทุกคนของเรานะทุกคนจะเติมอยู่ที่ 0.49 ดอลลาร์หรือประมาณ 16 บาทกว่าๆนะจะได้รับอยู่ที่ 40 Robux นะทุกคนแต่ถ้าใครจะเติมอยู่ที่ 0.99 นะทุกคนหรือ 80 Robux เดี๋ยวเรามาดูอัตราแลกเปลี่ยนกันดีกว่าว่าเราจะทำการเติมเท่าไหร่กันมาดูอัตราแลกเปลี่ยนกันทุกคนตอนนี้ที่เราจะทำการเติมก็คือ 0.49 ดอลลาร์นะทุกคนหรืออยู่ประมาณ 16 บาทกว่าๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าใครจะเติมอยู่ที่ 0.99 นะทุกคนต้องมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ที่ 32 บาทนะทุกคนถึงจะสามารถทำการเติมได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเราจะมาทำการรับคูปองกันก่อนนะทุกคนว่าเราจะสามารถเติมได้ไหมตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 3.27 บาทใน wallet ทุกคนโอ้โหมาดูกันว่าผมจะสามารถเติมได้ไหมทุกคนก่อนอื่นให้เพื่อนทำการกดตัวสีฟ้าๆตรงนี้ก่อนนะนี่อีโมจิสีฟ้าๆตรงนี้ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆทำการกดคลิกเข้ามานะทุกคนจะเจอหน้าตาแบบนี้นะทุกคนไม่ต้องงงนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอตรงนี้นะคำว่า Google Pay ซื้อได้1ใบต่อเดือนเท่านั้นนะทุกคนจำนวน15 บาทคูปองเงินสดนะทุกคนตัวนี้ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะก่อนที่เราจะทำการซื้อนะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนนะทุกคนนี้ตัวนี้นะครับเมื่อใช้ True Money Wallet ชำระสินค้าใน Google Pay นะทุกคนหรือใน Play Store นะซื้อได้1ครั้งต่อ1เดือนเท่านั้นนะสังเกตด้านล่างนะทุกคนจะมีเงื่อนไขอยู่นะทุกคนข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับคูปองส่วนลด15 บาทนะทุกคนเมื่อซื้อสินค้านะทุกคนใน Play Store ขั้นต่ำอยู่ที่16 บาทนะทุกคนโอ้โห ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำการเติมได้นะทุกคนหรือทำการซื้อของได้นะทุกคนรับการวางคลังสินค้านะทุกคนรายการ 30 รายการต่อเดือนต่อรายการเท่านั้นนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะสามารถทำการเติมได้เปล่านะก่อนอื่นก็ให้เพื่อนทำการกดซื้อก่อนนะทุกคนนี่ทำการกดซื้อกดชำระเงินนะตอนนี้เราจ่ายไปแล้วจำนวน 1 บาทนะทุกคนจำนวน 1 บาทนะก็ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะนี่ทำการชำระเงินทำการกดตกลงนะทุกคนเพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับทำการกดจ่ายเงินนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้อโค้ดส่วนลดเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่มาดูกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้หรือเปล่านะ วิธีการเช็คนะทุกคนให้เพื่อนทำการกดออกก่อนนะมาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะกดเหมือนเดิมเลยนะทุกคนกดอีโมจิสีฟ้าๆนะ หลังจากมีคำว่าคูปองส่วนลดอยู่นะให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะนี้จะเจอแบบนี้เป็นคูปองส่วนลดของเรานะก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดใช้ไปก่อนนะมาดูกันว่าเราจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าอ่ะทำการกดคลิกออกกันก่อนนะมาดูว่าจะสามารถทำการใช้ได้ไหมนะ หลังจากที่เพื่อนนะครับทำการกดคลิกมาแล้วนะทุกคนจะเจอแบบนี้นะอนุญาตการเปิดเผยทำการกดอนุญาตนะครับเพื่อจะทำการเชื่อมต่อนะตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยก็ทำการกดดูมันหลังจากที่เพื่อนทำการเช็คเรียบร้อยนะทุกคนหลังจากนั้นมาเช็คเงินในบัญชีของเรานะทุกคนตอนนี้เรามีเงินในบัญชีอยู่ที่ 2.27 บาททุกคนมาดูกันว่าเราจะสามารถซื้อได้หรือเปล่านะทุกคนหรือทำการเติมได้หรือเปล่านะมาดูกันว่าจะสามารถเติมได้ไหมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป Roblox เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเติม Robux ลองดูนะว่าจะสามารถเติมได้ไหมการเติมนะครับผมจะทำการเติมอยู่ที่ 0.49 ดอลลาร์เพราะเงินในบัญชีใน True Money Wallet ของผมนะมีแค่ 2 บาทเองทุกคนมาดูว่าเราจะสามารถเติมได้ไหมอ่ะทำการกดคลิกเติมไปนะครับเราจะได้ 40 Robux นะทุกคนใช้เงินไม่เยอะนะมาดูกันว่าเราจะสามารถทำการชำระได้ไหมทุกคน ชำระได้ไหมนะ มาดูมาดูมาดูหมุน โอ้โห เน็ตผมช้าหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเน็ตก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะทุกคนการเติม Robux นะทุกคนจะอยู่ที่ 40 Robux จะใช้เงินอยู่ที่ 18 บาทนะทุกคนถ้าหักจากบัญชีของเรานะทุกคนเงินไม่พอทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเติมเพิ่มสัก 2 บาทแล้วกันนะทุกคนจะทำการเติมเพิ่มสัก 3 บาทแล้วกันบวกเพิ่มอีก 3 บาทนะทุกคนอ่ะทำการกดโอนเงินกันก่อนนะทำการกดเติมนะเดี๋ยวผมจะทำการเติม wallet กันก่อนนะทุกคน ให้เพื่อนๆนะครับเลือกเป็นบัญชี True Money Wallet นะครับที่เพื่อนๆทำการล็อกอินไว้เมื่อกี้นะครับก็ทำการกดซื้อตอนนี้นะครับอ่ะมาดูกันว่าเราจะสามารถชำระเงินได้หรือเปล่าแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดได้หรือเปล่านะมาดูกันว่าเราจะสามารถซื้อสำเร็จได้หรือเปล่านะโอเคนะครับเราชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะมาดูกันว่า Roblox ของเรา จะมีเหรียญ Robux เพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่ทุกคนตอนนี้เราชำระเงินนะครับ3 บาทเองทุกคนใน wallet ทุกคน ชำระเงินแค่ 3 บาทเองทุกคนมาดูกันว่าเหรียญ Robux ของเราจะเพิ่มขึ้นไหมนี่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูนะใน True Money Wallet ของเราว่าเงินของเราเหลือเท่าไหร่กัน จากที่ผมได้ทำการชำระเงินไปแล้วทุกคนนี้ตอนนี้ผมได้ทำการเติมไป 3 บาทนะทุกคนแล้วก็ชำระเงินผ่าน Google Pay ด้วย True Money Wallet แค่ 3 บาทเองนะทุกคนผมได้รับอยู่ที่ 40 Robux ทุกคนไม่รู้ว่าใครมองว่าคุ้มหรือเปล่านะถ้ามองว่าคุ้มเนี่ยทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยแล้วกันนะทุกคนก็ยังสามารถเติมได้อยู่นี่ทุกคนนี่ผมชำระเงินเมื่อกี้เองนะทุกคนจาก 18 บาทนะทุกคนหักออก 15 บาทนะทุกคนที่เป็นโค้ดส่วนลดนะเมื่อซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ 16 บาทนะครับเราจ่ายแค่ 3 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนเพื่อนๆลองไปเติมดูได้นะทุกคนถ้าใครมองว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยและการสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ